นี่แม่น้อย จะไปทำบุญรวมญาติที่ขอนแก่นนะคะ ออกเดินทางเจ็ดโมงค่ะ ไปส่งกระดูก วีรบุรุษ <laughs> ส่งกระดูกสามีทุกปีทุกวันที่หกเมษา รวมญาติกัน ส่งกระดูกที่วัดตาชูวรารามค่ะ ที่ตระกูลตาชูบริจาคที่ ให้วัดอยู่ขอนแก่นค่ะ แม่น้อยไปทำทุกปีรวมญาติค่ะทุกวันที่หกเมษา เพราะเป็นวันหยุดค่ะ แม่น้อยจะพาครอบครัวไปส่งกระดูกสามีอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ เจ็ดโมงครึ่งออกเดินทางค่ะ ตื่นเช้าแม่น้อยก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วรอลูกสาวมา โอ้ยไม่ทันพระพระเพิ่นมาแล้ว หนุ่มพระ แม่น้อยแต่งตัวอยู่ไม่ทันเลย วันนี้ไม่ทันพระแต่ไม่เป็นไร แม่น้อยไปทำบุญที่ขอนแก่น เลี้ยงพระเยอะ อืม เต็มวัดเลย ยี่สิบสามสิบองค์คนละอยู่วัด อืม ไม่ทันเนาะแต่ไม่เป็นไรไปทำบุญอยู่วันนี้ อันนี้ไปทำบุญรวมญาติที่ขอนแก่นค่ะ ไปส่งกระดูกสามีอยู่ที่วัดขอนแก่น เอ้ยแม่เจยกับมาทันตี วันนี้เป็นไงเหตุการณ์
บุดวิดบุดวิด
วันนี้เป็นไงเหตุการณ์ปกติไหม
ปกติปกติ
เหรอ ไม่อันตรายตัวหายแล้วบ่ป่วย
ไม่ได้หรอครับ
เตี๋ยกินข้าวแซ่บบ่
แซ่บครับ
เตี๋ยโอ้นอนหลับเนาะโอเคเนาะ สงกรานต์จะไปไหนคะ
อยู่บ้านครับ
เหรออันนี้จะพาลูกเต้าไป ส่งกระดูกพ่อเขาอยู่ขอนแก่นค่ะ รวมญาติ พากันกินข้าว แลงกันยังเมื่อคืน
โอ้ยเขาหมูไปซะ
เตี้ยมีไผแน่ล่ะ
กระเต็กลูกนี่ละ
โอ้เตี้ย
วันเกิดบักเต็ก
โอ้วันเกิดบักบักบักลูกไส้ลายปุ้ย เออวันที่สิบห้ากับวันเกิดอีเมษาโอ้ยสิบหกเมษ วันที่สิบหก
น้าเต้ยแล้วบอกพูด
สวัสดีครับ
เออ บ่ฝันละกัดนอน เออดี
ฝันดีบ่
งวดเนี้ย
แปดหกหนึ่ง
งวดเนี้ยสามตัวเลยผมอะ
แม่นบ่ฝันบ่ฝันว่างใดเมื่อคืน
บอกเงินเก่าลูก
ฮะ
มันที่ลูกเก็บตังค์ได้ร้อยนึงอ่ะมันออกสองงวดแล้ว
โอ้เก็บตังค์ได้ร้อยหนึ่งอ๋อ
มันออกสองงวดแล้วแม่
อ๋อเหรอ
ตัวเดียวนั่นนะมันออกสองงวดแล้วออกหนึ่งแปดก็ออกแล้ว
โอ้เหรอ
ไอ้แปดแปดแปดหกเจ็ดก็ออกแล้ว
เหรอ
ครับ
บัดนี้ตัวไหนนะแน่ๆ
มันก็เหลืออยู่เนี่ยผมจะเอาเนี่ยตัวเก่าผมเนี่ยแปดแปดหกหนึ่งเนี่ย
ตัวไหน แปดหกหนึ่งอ๋อ
สามตัวตรงๆเนี่ยเอางวดเนี้ย
แปดหกหนึ่งบัดนี้แน่นอน
เอาผมจะเอางวดเนี้ยผมจะเอาร้อยคูณร้อยเลย
อ๋อเหรอเอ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 าโอเค
วนกลับอยู่เนี่ยไม่สน
จ้าแม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ